ร้านKawip Shopมีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตานเผ่า วี สี่ มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมเนี่ยอย่าลืมทักเพจด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กันแบบที่ชื่อว่าเวอร์พีกันอีกเช่นเคยวันนี้ก็จะมาสอนทำ อ่าพวก ดาบนะครับส่วนมากจะเป็นดาบนะซึ่งพลังเนี่ยผมได้ไปแค่เดียวคือพลังตัวนี้นะโกโจกับซูนะเนี่ยผมยังทำไม่ได้นะเอาล่ะนะครับต้องพูดมาทำเพลงก็ถ้ามีคนจะแปลให้ตามเดิมแล้วกันถ้ามีนะเอาล่ะแล้วก็ ไปเราเริ่มเลยที่อย่างแรกนะครับก็คือนี่เลย เออซึ่งผมจะไม่ขอพูดชื่อแล้วกันผมก็ไม่ไม่ดูเรื่องนี้ผมไม่เคยดูผมจำอีกเป็นรอบที่หนึ่งล้านแล้วว่ากูไม่เคยดูโกโจที่รู้จักก็เพราะว่าตัวละครมันดังแค่นั้นแหละนะครับผมเออนะจำไว้ให้ดีผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะแม้แต่ตอนเดียวก็ยังไม่เคยดูนะครับผมซับไทยกูไม่เคยดูไม่เคยแตะมันเลยซ้ำเรื่องนี้แนว โอเคซึ่งก็ตัวนี้นะครับผมผมจะมาลอง skill ดูก่อนแล้วกันนะอ่ะ skill Z นะครับผม ประมาณนี้ นี่ ต่อไปนะครับ skill X แล้วก็ skill C นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ skill V ไม่มีนะครับผม <laughs> ไม่มีนะแต่ว่านะครับมันจะมี skill F ซึ่งผมค่อนข้างชอบเพลงมากเลยขอเปิดเพลงนะเพลงโคตรมันในตัวนี้ อ่ะไม่เพลงเหรอ อ๋อพี่ชายพี่ชายไม่มีเพลงเหรอ <laughs> เดี๋ยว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 เฮ้ยเอาไหมแบบนี้ไม่มีเพลงวะโอ้จบแล้วไอ้น้องแบบนี้ไม่มีเพลงเออ ก็จบเลยเรียกว่า โอ้จบแล้วว่ะคนดูก็อันนี้ครับ ก็จะเปิดล่าแบบนี้นะผมก็เอา พี่ก็หมดไวเกินนะโอเคช่างมันเถอะนะว่าไปดูวิธีทำเลยละกันก็วิธีทำนะให้ทุกคนไปที่เกาะตีบอสตรงนี้นะครับผมมันก็จะมี ตัว monster นะที่อยู่หลังต้นไม้ตรงนั้นเห็นไหมอ่าซึ่งของส่วนมากเนี่ยนะครับผม เอ่อของพวกนี้เนี่ยนะครับผม จะบอกวิธีการหานะครับแต่ว่าบางอันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าหาจากไหนเหมือนกันกูก็มั่วเอานะครับอยู่ดูดีก็มาจากกระเป๋ายังไงก็ไม่รู้นะ เอาล่ะ ก็สิ่งต้องใช้นะครับก็คือเพชร สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ย ผมขอพูดรวมเลยก็ว่าจะพูดแค่สดเจ้าพวกนี้ทั้งหมดนะครับสามารถหาจากการไปสุ่มสล็อตตรงเกาะนั้นนะนี่เนี่ยเกาะนั้นแล้วก็ไปทำ quest นะครับ โอเค แล้วก็ทำไปเลยถ้าครบนะ ก็วิธีการไปสุ่มสล็อตหาของพวกนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่า มันสามารถตีมอนแถวนี้หาได้หรือเปล่าแต่ผมรู้แค่ตอนก็คือสล็อตกับเอ่อทำ quest นะครับสู้ quest เนี่ยมันจะเป็น quest ที่ทำให้เราได้ค่า ไม่แน่ใจว่ามันคือค่าความดีหรือค่าหัวไอสักอย่างตรงเนี้ยตรงนี้เห็นไหมเออนะครับ แต่ว่าง่ายสุดนะ สุ่มดีกว่าครับอืมนะสุ่มสุ่มจะง่ายกว่านะ คือเพชรเนี้ยเพชรเกมเนี้ยฟาร์มง่ายนะแต่ว่าผมสุ่มหมดแล้วไหมลืม <laughs> ผมสุ่มไปหมดแล้วนะก็ได้ของมาประมาณนี้อะไรประมาณประมาณหมื่นสามนะก็ได้มาประมาณนี้นะนี่ของทั้งหมดที่ได้มา เนี่ยก็สุ่มนี้เลยนะเนี่ยสุ่มไปเรื่อยนะทีละห้า gem ห้า gem ห้า gem นะครับผม ก็ เอ เอฟ เค ไปสักชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็น่าจะได้ของครบแล้วนะ โอเคแล้วก็อีกทีนึงคือการที่ลงนี้ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นวิธีนึงโอเค อืมฉันเกลียด quest นี้จริงๆเลย แล้วก็นี่ครับผมผมขอบอกสูตรเลยว่า คือถ้าเราแพ้ในนี้หรือว่าทำภารกิจไม่เสร็จก็คือ ไอ้ตรงค่าตรงนี้ทุกคนนะมันก็จะติดลบมันก็ลบลงนะเออแต่ว่าค่าใครไม่มีเลยเนี่ยมันก็จะติดลบเลยนะแต่ผม มี trick แบบเมื่อกี้คือการถ้าเราเจอ quest ไหนที่ไม่ถูกใจก็ ออกแม่งนะ <laughs> ออกแม่งเลยนะครับผมเออ ซึ่ง เอ่อถ้า dev มาดูก็อาจจะแก้นะก็ใครดูคลิปนี้ก็อยากทำก็ทำเลยละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแก้ละกันนะถ้า dev เขามาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแก้นะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังยังทำได้อยู่นะครับผมยังเหลี่ยมได้อยู่นะคนดูอืม มาให้เราไปดูนะ ขอขอ quest ที่ผมแบบถนัดละกัน quest เมื่อกี้ผมไม่ชอบนะ เอา quest ที่คือมันจะมีแบบว่าเหมือนเวลาจำกัดด้วยนะครับก็เลยไม่อยากทำแบบ quest ยากๆนะ มา อืมมันเจอ quest ยากจังวะ กูแค่จะมาทดสอบให้คนดูดูเฉยๆมันจะเอาออก quest พวกนี้มาทำไมนะ เอ้ยเกม ขอแบบเป็น quest แบบง่ายๆได้ไหมอ่ะเออ เก็บกล่องอะไรเงี้ยนะ <laughs> เก็บกล่องอะไรเงี้ยได้ไหมอ่ะ ผมแค่มา test เฉยๆคุณผมไม่ได้มาฟาร์มอะไรเว้ย คุณก็ทำให้คลิปยาวจนได้นะเนี่ย <laughs> อย่าให้มีรอบที่สาม นะ จำเอาไว้อย่าให้มีรอบที่สาม ไอ้น้องไม่กันแล้วก็ ไม่เอาแล้วนะ <laughs> ข้ามแม่งนะ เออโอเคอันนี้อันนี้พอคุยกันได้หน่อยนะอ่า quest นี้นะครับให้เราไปคุยกับตัวพวกนี้นะนี่ซึ่งเราสามารถปั๊มได้เลยนะ นี่ครับวิ่งคุยเลย นะวิ่งคุยเลย อ่ะนะครับแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยจนครบสี่นะครับซึ่งแต่รอบเนี่ยมันจะได้จำนวนไม่เท่ากันแบบได้แปดมั่งได้ห้าได้หนึ่งมั่งอะไรเงี้ยนะแต่ว่ารอบนี้ผมได้สี่นะเอาคุยสี่รอบนะครับ นี่ไปเลย นี่แค่นี้นะครับเนี่ยก็ได้กล่องมาแล้วนะครับผม นี่ครับซึ่งตอนเราเปิดเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสได้ของพวกนี้ด้วยแต่ว่านี่ผมเกลือแล้วมันจะมีกล่องระดับแบบ rare mythic legendary อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ก็ได้ของประมาณนี้ถ้าถ้าออกนะซึ่งเนี่ยผมก็เปิดได้จากกล่องเหมือนกันนะไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยพวก mythic เนี่ยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันในการหาของวัตถุดิบนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่พูดเรื่องวัตถุดิบแล้วเพราะว่าของเนี่ยมันก็ใช้คล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมก็คือการที่เราจะสุ่มตรงนี้มันก็ลง ไม่สุ่มตรงนี้ก็ลงภารกิจตรงนู้นนะฮะตอนนั้นคุณจบนะ ไอ้พวกไม่ดูคลิปจนจบ หรือว่าไอ้พวกกอคลิปก็อาจจะไม่รู้เรื่องนะ เอาล่ะทุกคนของต่อไปนะ ผมก็จะพาทุกคนไปทำดาบโทจิกันนะ ดาบโทจินะ ซึ่งเป็นดาบที่ ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะดาบนี้นะผมก็จุดทำก็จะอยู่ตรงเกาะทะเลทรายนะครับผมนี่ แต่ว่าเกมนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะเดินทางลำบากนะ ผมพยายามสุ่มผลแล้วเว้ยแต่ มันไม่มีผลไหนที่บินได้เลยนะครับ เรือก็ไม่มีนะครับผม very good <laughs> มันอาจจะมีผมบินได้แต่ผมสุ่มไม่ได้นะ มันเกลือนะครับผมตอนนี้ตังเสียแล้วเดี๋ยวสักคลิปหน้าไหมคลิปหน้าเรามา ดีผมพิศาจแล้วกันนะ ถ้าถ้าว่างนะ ดูก่อนกินช่วงนี้เกมมันค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ อาโทจิก็อยู่หลังบ้านนี้เลย นี่ ก็ใช้เพชร สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ของต่างๆ ซึ่งสามารถหาได้จากการสุ่มสล็อตนะ ตามนั้นแหละนะครับผม ก็ทำไปเลยนะครับ อ่ะ skill ตามนี้ Z X C skill V ไม่มีนะครับ F ไม่มีนะครับ โอเค ประมาณนี้ ดาบโทจิ อ่ะ เรามาต่อไปเลยแล้วกันผม น่าจะเป็นพลังพิเศษนะครับ ซึ่งผมก็นี่ครับ คือตรงนี้เลยนี่ ตัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ ก็ใช้ของตามนี้นะ ซึ่งไอ้ตรงวงเล็บเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าผมตอนทำเนี่ยคือมันทำไม่เลยนะ อ่ะ ก็ถ้าของครบก็ทำไม้เลยนะครับ อ่ะ วิธีการกดใช้เนี่ย ให้เรากดตัว E ครับ เอาไม่ใช่ กดตัว E ครับ นี่ตรงนี้ ไอ้เป็นไง เป็นการบัฟแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็จะ เร็วไปไหนเนี่ย เดี๋ยวยังไม่พูด <laughs> ยังไม่ได้พูดเลยเลยนะ ก็เป็นว่าเป็นการ buff นั่นแหละนะ คืออาจจะบวก damage นิดหน่อย แต่ว่าเลือกไปบวกนะ น่าจะบวก damage นะครับ ตรงนี้นะ หรือว่าหรือไม่ก็ heal นะ สักอย่างหนึ่ง ซึ่ง cooldown มันค่อนข้างนานก็เลยช่างมันก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าใครจะทำก็มาทำได้ตรงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม ดาบ แชงคูสนะ ใช่แชงคูส นี่แชงคูส ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ใกล้ๆกันเลยนะ เกาะลิง นี่ เกาะลิง เกาะลิง ก็ดาบแชงเนี่ยทำง่ายๆนะครับ ก็คือเพชรหนึ่งพัน นะครับผม แล้วก็ เอ่อข้าวเนี้ยหนึ่งพัน ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถหาจากการไปลง ไปลงภารกิจตรงนั้นตอนต้นคลิปนะ ถ้าใครข้ามมาตรงนี้แล้วงง กลับไปดูช่วงแรกนะครับ เพราะว่ามึงข้ามเองกูไม่ผิดนะ บอกไปแล้วว่าหายังไงนะครับผม <laughs> เอาล่ะ ต่อไปนะครับ ก็ ดาบโยรุนะครับ ก็พูดถึงดาบโยรุเนี่ย ก็จะมีแบบว่าไอ้พูดแบบว่าเม้นอยู่แบบพี่ครับ สอนหาโยรุหน่อยฮะ พวกมึงนี่น่าโดนดาบกูแทงตูดมากเลยอ่ะ จริงๆนะ เออไอพวกดูคลิปไม่จบเนี่ยแล้วเม้นเนี่ยนะน่าโดนทันดาบกูแทงตูดมากจริงๆนะ กูจะดาบเลโก้ข้างหลังจะแทงเข้าไปนะ ไอ้เปรตนะ <laughs> อ้อดาบโยรุอันนี้ทำง่ายมาก โคตรง่ายนะ มาที่เกาะตรงนี้ครับนี่มันจะเป็นเกาะหิมะนะครับ ดูเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เพชรนะครับ ใช้แค่ตังก็พอแล้วนะครับผมอะไรเกิดมาเนี่ย โอ้ บอสใหม่เหรอ โอเคเดี๋ยวเข้าไปตีละกันนะคุณดู อ่านี่ครับตรงนี้เลย เตรียมตังแล้วก็พวกเหล็กเหล็กเนี่ยหาจากตรงนี้นะครับผม แล้วก็ แล้วก็ไม้เนี่ย ก็ไปหาจากเกาะแรกนะตามมันแหละทุกคนแค่นี้แหละนะครับแล้วก็ตังสองแสนห้านะ โยรุ นะครับ skill ไป เอ๊ะ เอ๊ะ cooldown cooldown โอเค อ่ะ skill ประมาณนี้ Z X C V F ไม่มีมีแค่นี้แหละนะครับผมดาบแม่งกากนะ <laughs> โอเคมาคุณดู เราไปตีบอสดีกว่านะซึ่ง บอสตัวนี้เหมือนจะเป็นบอสตัวใหม่ด้วยนะซึ่งผมยังไม่เคยตีเลยดูว่าโหดหรือเปล่านะ เราไปลองดูกันดีกว่า เดี๋ยวเอาดาบโทจิแหละเป็นเริ่มคม เฮ้ย saber อย่างนั้นเหรอ โอ้ นี่ไหนปาดเลยเฮ้ยบาง เฮ้ยโคตรบางเลยคนดู เฮ้ยบางจัด หวานเจี๊ยบอย่างนี้หวานเจี๊ยบแล้วอย่างนี้หวานเจี๊ยบอย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้หวานเจี๊ยบอย่างนี้หวานเจี๊ยบโคตรบางโคตรบาง โคตรบาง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  พี่ก็บางเกินนะอ่านี่ครับกล่อง epic กดเลย เฮ้ยเอาเรื่อง โอเคก็คนดูคลิปก็ประมาณนี้ละกันนะใครเล่นก็ผมก็ทิ้งแบบนี้เอาไว้ด้านคอมเมนต์เช่นเคยนะครับผมบายบายครับทุกคน ชุบด้วยน้องรัก